สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้เอาความรู้เกี่ยวกับการอับชื้นนะคะ แล้วก็การใส่แพมเพิร์สแบบทิ้งกับการใส่แพมเพิร์สแบบซักได้นะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราขายสินค้าตัวนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะทาง Fairy นะคะ ขายทั้งแบบทิ้งและแบบซักได้นะคะ แต่เวลาศึกษากันเข้าจริงๆเนี่ยนะคะ เวลาไปตามโรงพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลหรือผู้ป่วยติดเตียงก็ช่างนะคะ คุณพยาบาลเนี่ยจะแนะนำว่า ถ้าไม่ ถ้ายังเดินได้ ถ้ายังขยับตัวได้บ้างอะไรนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นไม่ให้ใส่แพมเพิร์สแบบกระดาษแบบทิ้ง เพราะจะเกิดการอับชื้นและส่งผลให้เกิดการอับชื้นเยอะมากกว่าการใส่ แบบ แบบซักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกะอาการเกิดแผลติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ทีนี้ ข้อดีของตัวเนี้ย มันอาจจะ จริงๆแล้วเวลาพูดถึงเรื่องของการซับฉี่เนี่ยมันอาจจะซับไม่ได้เหมือนแบบทิ้ง พอแบบทิ้งซับไปเรามีความรู้สึกว่ามันแห้งหายไปเลย แต่จริงๆแล้วมันคือหมักหมมอยู่ตรงนั้น แต่อันนี้นะคะมันซับเข้าไปอยู่ในตัวแผ่นซับเนี่ยนะคะที่เราออกแบบ แล้วมันก็ไม่ไหลย้อนกลับ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเปียกชื้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเต็มแม็ก แต่นั่นข้อดีของมันคือ เมื่อทำให้ความรู้สึกเปียกชื้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเนี่ยผิวสัมผัสของผิวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าโอเคฉันยังใส่ผ้านุ่มอยู่ไม่เกิดไม่เกิดการอับ อับ ใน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 ตัวแบบทิ้งนะ ถ้าเป็นแบบกระดาษเนี่ยมันจะอับอยู่ในนั้นนะคะ แล้วมันไม่ระบายออก ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างที่บอกว่าโอ้ระบายดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นก็คือถ้าพูดถึงข้อดีข้อเสียนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละบ้านเลยนะคะว่าชอบใช้แบบไหนนะคะ เรามีสินค้าของ Fairy Healthy เนี่ยมีทั้งสองแบบนะคะ สอบถามแอดมินกันได้เสมอนะคะ แต่ตัวนี้จะมาคุยคุณสมบัติของมันเลยนะคะ ตัวของมันเนี่ยคุณสมบัติคือสามารถใช้ทำเป็นสวมได้ สำหรับผู้ป่วยติดเตียงสามารถใช้ได้เป็นแบบเทปกาวก็ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ เอามาซักได้ง่าย แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการ เสี่ยงกับการกดทับนะคะ จะได้ไม่เป็นแผลกดทับกันนะคะ อันนี้เป็น คุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ซักได้ ตัวนี้ซักได้นะคะ ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนนะคะ ด้วยความที่มันมีผ้าตัวนี้นะคะ อยู่ด้านใน และตัวนี้มันก็เป็นผ้าเหมือนกัน มันระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวซับนะคะ ฉี่ปุ๊บจะซับเข้าไปเลย ก่อนหน้านี้เราทำวิดีโอการซับน้ำของฉี่แบบนี้ไปแล้วนะคะ เป็นแบบพิเศษที่เราสั่งทำต่างหากนะคะ ทำให้โรงงานทำตามมาตรฐานของ Fairy Healthy นะคะ ไม่ใช่มาตรฐานอื่นนะคะ อย่างไรสอบถามคุณสมบัติศึกษาให้ดีก่อนนะคะ หน้าตาเหมือนกันแต่เชื่อได้เลยว่าคุณสมบัติและการเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเนี่ยต่างกันนะคะ สอบถามได้ได้ตลอดเวลานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ปีนี้ปีใหม่ไทย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวทุกๆท่านนะคะ ร่ำรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีค่ะ